ชุดบนบอลแท็ก เป็นไกเซฟนก ทั้งเบิดหาโตนะครับ แล้วก็เป็นปีกข้างข้าว 40 เส้น ทั้งเบิดคือกัน ก็เปียงข้าวตัวนี้ใส่ยางได้3คู่ครับ เป็นลดน้ำหนัก หนาทั้งเบิดระยะชักอยู่ที่78ถึง80 เส้นครับ มีชุดทอให้พร้อม ตัวนี้แถมลูกให้2ลูกครับ ราคา 2,200 รวมส่ง ก็เฮ็ดขึ้นหาสุดครับไผที่ ยังถ่ายอยู่ก็ทักมาครับ เป็นปีกกังข้าวครับ ปีกกังข้าวกับแม่นคือกัน เพราะว่าบอลแท็กมันจังใดมันก็บังคับให้ออกตามรูอยู่แล้วครับ ก็เป็นไก่เซฟนก นี่เซฟไว้อยู่นี่ครับตอนยิงกับปลดเซฟตัวนี้ลงก็ยิง ลูกก็เป็นบอลแท็กลูกก็สิบอกจากล่างครับ ถ้าเป็นปีกข้างข้าวกับแม่นคือกันครับ เพราะว่าลูกมันถูกบังคับให้เล่นน้ำหล่องล่าง น้ำหล่องรู ลูกสิบ่ขึ้นทั้งเทิงได้ ลูกจะออกปลายได้อย่างเดียว ประมาณนี้ครับ สนใจสินค้าก็ทักมาครับเฮ็ดขึ้นอีก5ชุด ขันเบิดชุดนี้อีกก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดขึ้นมาอาทิตย์ละประมาณ5ชุดครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมยิงถ่ายมันเบิด ผมก็เลยต้องเฮ็ดเป็นชุดบนออกมาขายไปก่อนพังๆใครอยากได้ก็ทักมาครับ เบอร์โทรศัพท์ก็06 33399899 มีอยู่5ชุดครับ เป็นไก่เซฟนกทั้งเบิดนะครับ ล่างยาวอยู่130 ปีก 40 เส้น ระยะชักอยู่ที่ 78ถึง 80ชุดทอ พร้อมกระบอก PVC ครับ เอาไปกับพันสายประกอบใส่ท้ายก็ใส่ได้เลย ไก่นี่เป็นไก่เซฟนกอย่างดีครับ ระบบเซฟนกด้านหลัง ลูกบ่ไก่บ่มีการเลื่อนเองได้ครับ ตัวนี้เซฟนก เซฟนกหาตัว สนใจสินค้าก็ทักมาครับ พร้อมส่ง การยึดน็อตก็ ยึดน็อต4ตัวครับ สุดทอ เป็นร่างบอลแพ็คนะครับ สนใจก็ทักมาครับขึ้นดีหาโตเบิดแล้วก็อาทิตย์หน้าก็ได้ขึ้นไม่อีกต้องเบิ่งก่อนว่ามีเวลาเฮ็ดบ่คันมีเวลาเฮ็ดก็แทรกกับพร้อมยิงขึ้นไปเรื่อยๆครับ อาทิตย์ละ4ตัว5ตัว ก็ฝากไว้ด้วยครับสนใจทักมาเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ 0633399899 ID ไลน์ก็13132522สร้างลาครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ